ภาพที่เห็นคือการแข่งขันที่เต็มไปด้วยความเร็วและพลัง ควายสองตัววิ่งแข่งกันอย่างดุดันในพื้นที่ที่เป็นโคลนและมีน้ำขังอยู่รอบๆ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความดิบและความท้าทายของการแข่งขัน ประเพณีวิ่งควายมีที่มาจากความผูกพันระหว่างชาวนากับควาย โดยเริ่มจากการทำขวัญควายให้ได้พักผ่อนหลังจากตรากตรำทำงานในนา และการแสดงความกตัญญูหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิต ประเพณีนี้เชื่อว่าจะช่วยป้องกันการระบาดของโรคในวัวควายได้ และยังมีการวิ่งแก้บนควายที่เจ็บป่วยอีกด้วย ปัจจุบันประเพณีวิ่งควายเป็นงานประจำจังหวัดชลบุรี ที่จัดขึ้นในวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด ก่อนวันออกพรรษา มีการตกแต่งควายอย่างสวยงาม และมีการแข่งขันเพื่อประลองความเร็วและความสมบูรณ์ของควาย ประเพณีวิ่งควายมีที่มาจากความผูกพันระหว่างชาวนากับควาย โดยเริ่มจากการทำขวัญควายให้ได้พักผ่อนหลังจากตรากตรำทำงานในนา และการแสดงความกตัญญูหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิต ประเพณีนี้เชื่อว่าจะช่วยป้องกันการระบาดของโรคในวัวควายได้ และยังมีการวิ่งแก้บนควายที่เจ็บป่วยอีกด้วย ปัจจุบันประเพณีวิ่งควายเป็นงานประจำจังหวัดชลบุรี ที่จัดขึ้นในวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด ก่อนวันออกพรรษา มีการตกแต่งควายอย่างสวยงาม และมีการแข่งขันเพื่อประลองความเร็วและความสมบูรณ์